ใช้ดีจริงค่ะ ให้พ่อใช้แกบอกว่าอาการปวดดีขึ้น ก็ตำรับโอสถของเรานะครับ เป็นน้ำมันนวดสมุนไพรไทยนะครับ มีทั้งสูตรร้อนและสูตรเย็นนะครับ รีวิวมากมายนะครับ ลูกค้าหลายคนการันตีบอกว่าใช้แล้วอาการต่างๆ ดีขึ้นจริง ๆ นะครับ สูตรร้อนนะครับสำหรับอาการเรื้อรังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะครับ เส้นยึดเส้นตึงออฟฟิศซินโดรมอาการที่รู้สึกว่าปวดเป็นมานานๆแล้วนะครับ สูตรร้อนของเราเนี่ยแนะนำเลยนะครับ ใช้แล้วจะมีอาการร้อนแบบสบายๆ ไม่ร้อนมากนะครับอ่าร้อนแบบกำลังดีนะฮะหรือว่าท่านใดมีอาการฉับพลันนะครับ ฟกช้ำดำเขียวแบบมีรอยช้ำมีรอยเขียวหรือว่าบิดตัวไปแล้วแบบอุ๊ยเจ็บขึ้นมานี่ครับแนะนำเป็นสูตรเย็นเลยนะครับตำรับโอสถของเรานะครับทำจากสมุนไพรไทยนะครับโอ้โหรีวิวมากมายนะครับ ใช้งานดีจริงนะครับ อยากให้ลองเปิดใจมาใช้กันนะครับ สนใจโปรโมชั่นมีในตะกร้าได้เลยกดดูได้เลยครับ